มีการรับสมัครทหารออนไลน์ด้วย
อุ๊ยดีจังเลยครับ
ไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ ทางกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ค่ะ ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารออนไลน์ในพื้นที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วย ร่วมกับหน่วยสัสดีอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลงพื้นที่ไปที่ศาลาประชาคมบ้านศิลาทิพย์หมู่ สิบสาม ตำบลพระยืนนะคะ ไปประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการกองประจำการ โดยวิธีการพิเศษนั่นก็คือด้วยระบบออนไลน์ค่ะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยสามารถสมัครทหารออนไลน์ได้เลย
อืม
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชนสนใจมารับฟังวิธีการรับสมัครค่ะ เพื่อนำไปบอกต่อบุตรหลานในชุมชนค่ะ
ครับ ซึ่งในปีนี้ครับการรับสมัครทหารออนไลน์ก็สามารถที่จะคัดเลือกหน่วยเลือกได้ตามความสะดวก
อื
ของผู้สมัครด้วยนะ
ม
และก็ได้แนะนำขั้นตอนการสมัคร
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับทางด้านสวัสดิการความเป็นอยู่และความก้าวหน้าในชีวิตของการรับราชการทหาร
ค่ะ
พร้อมแนะนำด้วยนะให้เลือกหน่วยทหาร ซึ่งสามารถสมัครระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม หกเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยน้องฝน
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานทหารทั่วไป แล้วก็สำนักงานสัสดีใกล้บ้าน ในส่วนของกองทัพบก ผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยบรรจุได้ทั่วประเทศ อันนี้จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย
ค่ะ
สะดวกสบายเลย
อืม ค่ะ
ออนไลน์ก็ได้ครับ ทางเว็บไซต์ก็ได้ หรือไปที่อำเภอก็ไปติดต่อสอบถามกับสัสดีอำเภอได้
ค่ะ